ร้านจ่อยบ่ดังเจ้าก็บ่อยากมาเนาะ
การข้อขอก็แข็ง
เจ้า พยานเขาถ่ายแอบถ่ายคลิปตัวบ่
โอ้ยแต่ตัวเสียวมากคนยังไงเดี๋ยวบอก
โอ้สามีกับพ่อแห้งเลยถ้าเห็นตัวเขาเกิดอารมณ์เลย
ปวด ติ๋วเลยบ่ไอ้ ไปติ๋วก่อน
ปั้นท้องนี่ว่าอีเถอะ ข่อยก็ไม่ลืมคำสาบานไว้กับเมียวันนี้เห็นเจ้าอย่างนี้
ใจแตกกันไป
ครับผม
กินยังดีวะ
เจ้าขึ้นมาผู้เดียวเพื่อนสาวจะไปที่อีกผู้หนึ่ง
เพื่อสาวกับสมเด็จ
ครับสมเด็จ
ไปหาเด็ก
หาเด็กโอ้ยเจ้า บ่สนใจ
บ่มีเด็กคือบ่มีเด็กคือเขาแหม่
ข่อยนี่เด้ บ่ได้บ่
ผู้เฒ่าจะเป็นผู้เฒ่า
โอ้ยเนาะปิดไฟล่ะก็บ่ฮู้จักผู้เฒ่าผู้โทดอก
ไอ้ ตั้งตาเอาไปแล้วเนาะ
แม่น
น้ำแข็งจ้าน้ำแข็ง5 บาท
น้ำแข็งจักบาท
น้ำแข็ง5 บาทก็พอกินข้าวที่เรา
เดี๋ยวค่อยไปตักให้ที่หลังเอาหลายๆกันเดี๋ยวมันอีกบ่ เจ้ากินแต่โซดาเจ้าบ่กินเหล้ากินหยังเลยบ่
มันมีเหล่าอยู่ไหมไอ้
เจ้า ใจร้าย
บอกผู้ชายกับแบบนึง
หาผู้ชายบ่ รอตอนเขาลมมาเอาถามอยู่ดิผู้บ่าวตัว
มา มาสู่ไอ้ดิมันมาสู่ผู้ที่ไผสู่เจ้าอะไรเนี่ยไอ้
โอ้ยอีนางเดี๋ยวค่อยตักถุง10ให้บาทเลย เดี๋ยวค่อยตักให้ถุงยังไงเลย อีดีน่ะ
ให้รอยเจ้าเจอแท้
วันนี้ถุงละ10 บาทไปเลย